ชาดา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยตอนนี้สาราพาคุณผู้ชมกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการ IDL Make It Up สร้างคุณให้ปังกว่าเดิมนะคะกับ อี พี นี้สาราพาคุณผู้ชมมาอยู่ใน อี พี ที่ เจ็ด แล้วคุณผู้ชมขาเป็น อี พี ของคุณพ่อ daddy ของ IDL นั่นเอง คุณหมอปรัชญาคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าคุณหมอท่านนี้เนี่ยนะคะโด่งดังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผ่าปรับรูปหน้าหรือว่าการกระชากวัยให้กลับมาดูเด็กอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า อี พี นี้รวบรวมทุกเจเนอเรชันตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงคุณแม่วัยสูงอายุเลยนะ ที่อยากจะลดอายุของตัวเองในใบหน้านะคะให้กลับมาดูเด็กอีกครั้งหนึ่งให้กลับมาดูสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยว่าเหล่าสาวๆหนุ่มๆของเราเนี่ยจะโดนคุณหมอปรัชญาเนรมิตได้สวยงามสง่าขนาดไหนนะคะไปติดตามกันเลย
ครับผมชื่อณัฐพัฒน์ปิ่นมั่นครับชื่อเล่นชื่อมิวครับอายุ ยี่สิบแปด ครับหน้าผากผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหลุมๆอะครับ
เดี๋ยวจะให้เล่า moment นิดนึงว่าตอนที่คุณมิวเนี่ยได้ยินสายโทรเข้าไปว่าผ่านเข้ารอบเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นกำลังเล่นกับแมวอยู่ครับ
อ่าเล่นกับแมว
ใช่ ก็คือแมวก็อยู่บนตัวแล้วผมก็นอนเขี่ยโทรศัพท์ไปเงี้ยครับก็เลยแบบเห็นเฮ้ยเห็นตัวเองก็เลยตกใจแมวก็ผมก็เลยประมาณเนี้ยครับ
<laughs> ค่ะ อ่า อ่าเดี๋ยวจะถามอีกนิดนึงว่าทำไมอะค่ะถึงแบบว่าคิดที่จะเข้าร่วมโครงการนี้แบบว่าเห็นโครงการนี้มาจากไหนหรือว่าเรามีปัญหาเดิมยังไงบ้างที่อยากจะเข้ามา IDL Make It Up อะค่ะ
คือผมอยากจะทำหน้าผากอยู่ตั้งนานแล้วแล้วพอดีผมเห็นในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเขาเขียนแบบรับให้แบบให้ทำศัลยกรรมแล้วโรงพยาบาล
อ่า ค่ะ เนาะ
ไอ ดี แอล นี่คือผมติดตามอยู่ทางช่องทาง TikTok อยู่แล้วด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ก็เลยแบบลงสมัครไปก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำฝากติดตามผมนะครับเดี๋ยวมารอดูว่า หลังผ่าตัดเสร็จจะเป็นยังไงครับผมรอติดตามเลยครับ
ค่ะ
ดิฉันชื่อพัฒมนบุญยวิสิทธิโภคิน ชื่อเล่นชื่อหมึกค่ะ อายุ ห้าสิบเก้า ปีจะย่าง หกสิบ ค่ะ รหัส แอล ศูนย์ สอง ศูนย์ ค่ะ ทีมคุณหมอปรัชค่ะ
จากการที่เคยมีทุนทรัพย์สำหรับดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งมันกลายทำให้เราดูแลตัวเองได้ไม่ตลอดและผลปรากฏว่าหน้ามันคล้อยคล้อยเร็วมาก
ก็คือครั้งแรกเพิ่งกลับจากงานศพ มีเบอร์แปลกๆมาที่จะโทรติดต่อว่าเราจะนัดกัน ดิฉันครั้งแรกก็กลัว สิบแปด มงกุฎ ก็ไม่กล้ารับ
แม่แม่ผมงานยุ่งอยู่
เห็นทุกคู่สาย แม่งเอ้ย
แต่ครั้นี้เออนึกยังไงไม่รู้รับก็แล้วกัน พอรับเสร็จบอกว่านัดวัน consult ทางผ่านทางโทรศัพท์ ก็ก็ยินดีนะคะ ตื่นเต้นตอนนั้นตื่นเต้นมากนึกว่าฝันไป เนี่ยต้องไปแก้บนเลยค่ะ คืออยากให้ทุกคนที่ติดตามโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ดีมากๆ คืนให้กับสังคม คืนให้กับหลายๆท่าน อาจจะเป็นการชุบชีวิตให้กับหลายๆบุคคลด้วยซ้ำ ดิฉันตอนนี้หน้าอย่างนี้ เดี๋ยวหลังจาก Make it up แล้วลองดูกันค่ะ ว่าจะหน้าไง จะอ่อนเยาว์อีกสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปี ขอบคุณมากค่ะ ทีมหมอปัดค่ะ แอล ศูนย์สองศูนย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่นะคะ ก็จะจบแล้วก็คือหนูอ่ะเป็นแดนเซอร์ด้วย แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูก็จะทำงานอย่างอื่น
กูจะบ้าตาย มองที่ตาเก็บไปคิดมากมาย crazy
เป็นแดนเซอร์อยู่แล้วใช่ไหมคุณนุ้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะถามอีกนิดนึงว่าหลังจากถ้าเกิดเราได้ทำไปแล้วเนี่ยนะคะมีความเปลี่ยนแปลงมากสวยขึ้นแบบปังปุริเยแน่นอนอะไรแบบนี้มี plan ไหมว่าจะไปทำอะไรต่อหรือว่ามี plan อนาคตต่อไปอะค่ะ
ค่ะอ่าจริงๆการที่นุ้ยเริ่มเต้นอ่ะนุ้ยอยากจริงๆนุ้ยอยากเป็นอ่าเป็นนักแสดงเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นไอดอลอะไรพวกนี้เลยค่ะก็คือ
ค่ะ
นุ้ยว่ามันสองอย่างเนี้ยมันต้องไปด้วยกันทั้งรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ความสามารถเรา
อ่า
คือนุ้ยก็พยายามพัฒนาความสามารถตัวเองตลอดแหละค่ะแต่ไอ้พวกแบบไอ้พวกหน้าตาอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เงินเนาะ <laughs> ใช
ค่ะ อื มใช่่
ก็ถ้าเกิดมันเปลี่ยนแปลงจนทำให้นุ้ยเรารู้สึกดูดีแบบสวยขึ้นหรืออะไรเงี้ยนุ้ยก็จะไปพยายามไป
ค่ะ
cast งานไปอะไรให้มันเยอะมากขึ้นกว่านี้ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนแบบ
อืม
เขาก็อาจจะมองเราแบบเราอาจจะไม่ type ไม่ใช่สเปคไม่ใช่ type เขาเขาก็อาจจะแบบมีการมาบูลลี่เรานิดนึงอะไรเงี้ยทำให้เราแบบไม่มั่นใจในตัวเองจากที่เราแบบว่ากล้าทำในสิ่งสิ่งนี้พอเราเจอแบบนี้เราก็แบบความมั่นใจมันลดลงอะค่ะใช่
ค่ะ เนาะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อ้อนะคะเอ่อหมายเลข แอล หนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะ ทีมหมอปัดนะคะ อ่าวันนี้มาดึงหน้าชุดใหญ่ค่ะ แล้วก็เติมไขมันนะคะ คือก็ด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพี่เนี่ยคือออกจากงานเพื่อมาดูเรื่องเรียนของลูก แล้วก็ผู้สูงอายุที่บ้านประมาณหกท่านนะคะ ตรงนี้ก็คือเราก็มาเป็นแม่บ้านด้วย ก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง ซึ่งอดีตคือ เอ็ม ซี ของไบเทค ความมั่นใจเรายังอยู่ค่ะ แต่ที่ที่ไม่อยู่นั่นคือสภาพหน้าที่ที่ที่มันไปตามอายุอะค่ะ ก็เลยว่าอยากจะกลับมาตรงนี้ พี่คิดว่าพี่ไม่ได้เกิดมาเป็นแม่บ้าน พี่เกิดมาเพื่อหารายได้เข้าบ้านมากกว่า ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าตั้งใจอยากจะทำที่นี่ เพราะว่าก็ดูประวัติดูอะไรมาแล้วที่นี่คือพี่วางใจที่นี่ คือตอนที่มาไม่แน่ใจว่าจะได้ เพราะว่าคนเยอะ คนเยอะ พี่บอกได้เลยว่าคนเยอะมาก ตั้งใจที่จะมาเกิดใหม่ในร่างเดิมที่นี่เลยค่ะ ก็คุณหมอน่ารักค่ะ คุณหมอแบบว่าคุยเป็นกันเอง แล้วก็เหมือนแบบเออพอถามอะไรคุณหมอค่อนข้างอธิบายละเอียดเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็รู้สึกว่าอาจโอเคกับคุณหมอปัดเนาะ คุณหมอน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อจอร์แดนเบเกอร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำหนึ่ง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มาจากเชียงใหม่ค่ะ
หลังจากที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
เนาะสิ่งแรก
ปนปนกลัว <laughs> เพราะว่าหนึ่งก็ไม่เคยผ่าอะไรเลยบนหน้า
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นที่บ้านหนึ่งเปิดร้านเบอร์เกอร์ค่ะ
อ่า
หนึ่งก็กำลังทำออเดอร์อยู่ แล้วมีสายเข้า
ค่ะ
มิจฉาชีพแน่นอน
<laughs>
มิจฉาชีพแน่นอน ส่งเบอร์มาให้โรงพยาบาลดูก่อนว่า ใช่เบอร์ของโรงพยาบาลหรือเปล่า เพราะว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเขาบอกว่าสวัสดีค่ะได้ลงทะเบียนทำศัลยกรรม แล้วก็งงๆนิดนึง ตอนแรกก็ไม่ไม่อะไร
ค่ะ
แล้วก็ตัดสายไป สักพักเจ้าหน้าที่เขาก็ส่ง message ทางไลน์มา confirm ก็เลยให้แฟนดู เขาก็ดีใจแต่แต่เขาก็ไม่อยากให้มา
เอ่อ
เพราะเขาไม่อยากให้ทำ แต่วันนี้ที่หนึ่งเลือกมาที่นี่เพราะที่นี่ให้โอกาสหนึ่งมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วหนึ่งก็อยากจะก้าวผ่านกำแพงของตัวเอง อยากเป็นผู้หญิงที่ดูสวย ไม่ได้อยากเป็นกระเทยค่ะ ไม่ได้อยากใช้คำว่ากระเทยเหมือนที่ทุกคนเรียก อยากเป็นผู้หญิง หนึ่งไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ว่าอยากเป็นผู้หญิง
สวัสดีค่ะ ชื่อยาย่านะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันประกอบอาชีพพยาบาลวิชาชีพศูนย์หัวใจโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ผ่านเข้ารอบมาถึงรอบศัลยกรรมกับคุณหมอปรัชค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีคนทักว่าเราหน้าดุไม่พอใจอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่เราแบบ ก็หน้าปกตินี่แหละค่ะ ขนาดยิ้มก็บางครั้งยังดูหน้าดุ วันนี้ได้เข้ามาปรึกษา consult กับคุณหมอปรัชค่ะ คุณหมอก็แนะนำดีมากๆเลยค่ะ ในเคสของย่าเนี่ย คุณหมอแนะนำให้ยกคิ้วส่องกล้อง แล้วน่าจะดูหวานดู bright วันที่มา audition เนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านเข้ามาในรอบนี้ด้วยซ้ำ แต่ก็มาเพราะว่าอยากมาลองสักครั้งหนึ่ง เพราะเราก็ติดตามโรงพยาบาล IDL เนื่องจากว่าน้องชาลอตมิสแกรนด์ของเรานะคะ ที่ได้มาทำตายกคิ้วส่องกล้องที่นี่ค่ะ ดูสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ ย่าก็เลยอยากเป็นน้องชาลอตสอง <laughs> ทุกคนมารอดูกันนะคะว่าคุณหมอปรัชคนหล่อคนเก่งของเราจะสร้างย่าให้ปังได้แค่ไหน รอติดตามกันนะคะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมขากับ อี พี ที่เจ็ด อี พี ของคุณหมอปรัชญา อี พี นี้นะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหรือว่าคุณแม่ อี พี นี้ว่าเด็ดแล้วรอติดตาม final ใน อี พี ต่อไปว่า จะเป็น final ของคุณหมอท่านไหนและทุกคนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะรวบรวมทุกคนมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะบอกเลย จึง แล้วมาพบกันใหม่ในรายการ IDL Make It Up สร้างคุณให้ปังกว่าเดิมในรอบ final